แต่ที่เรียกว่าทำแบบคนจน คือทำวิธีการแบบคนจน ไม่ได้มีการ ลงทุนมากหลายอย่างของเขา เราก็ทำไป ก็เลยบอกว่าถ้าจะแนะนำ ก็ทำแนะนำได้ ทำแบบคนจน เพราะเรา เราไม่ได้เป็นประเทศที่รวย เราก็รวยพอสมควร อยู่ได้แต่ไม่ใช่เป็นเราเป็นประเทศที่ ก้าวหน้าอย่างมากเราไม่อยากจะเป็น ประเทศอย่างก้าวหน้าอย่างมาก เพราะว่าถ้าถ้าเราเป็นประเทศอย่างก้าวหน้าอย่างมากมีแต่ มีแต่ถอยหลัง ประเทศเหล่านั้นที่เขาเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมสูง มีแต่ถอยหลัง และถอยหลัง อย่างน่ากลัว แต่ถ้าเรา มีการปกครอง แบบ เรียกว่าแบบคนจน แบบ ที่ไม่ ไม่ติด กับตำรามากเกินไป ทำอย่างมี สามัคคีนี่แหละ หรือเมตตากัน ก็จะอยู่ได้ ตลอดไป ไม่เหมือนคนที่ทำตามบัญชีตามวิชาการ แล้วก็ วันหนึ่งก็วิชาการนั้น เราดูตำราแล้วพลิกไปถึงหน้าสุดท้าย ในหน้าสุดท้ายนั้นเขาบอกอนาคตยังมีแต่ไม่บอกว่าทำยังไง เวลา ปิดเล่มแล้วมันก็ปิดตำราปิดตำราแล้วไม่รู้จะทำอะไร ตรงท้ายก็ต้องเปิดหน้าแรกใหม่ เปิดหน้าแรกก็ ก็เริ่มต้นใหม่ ถอยหลังเข้าคลองแต่ถ้าเราใช้ตำราแบบ ที่ เราอารมณ์มันรวยกันไอ้ตำรานั้นไม่จบ